ทางไปนาอีกแล้วนะครับ คุณอุรพรบ่นอีกแล้ววันนี้
ไม่บ่นเพราะมันมีไฟฟ้า
ถนนกว้างมากนะครับ ถนน6 เมตร ไฟฟ้านี่หม้อแปลงนะไฟสามเฟสมีหม้อแปลงด้วยตรงนี้
มายังไง
เนี่ย
มันมีโรงงานเหรอ ทำไมมีหม้อแปลงมาได้ยังไง
สิเป็นฟาร์มเป็นอะไร
เออ
ป่ายางป่าอะไร ตรงนี้วิ่งตรงไปจะออกไอ้แถวลุมดิน แถวลุมดินแถวลุมดิน แถววัดป่าสัจธรรมอ่ะนั่นแหละจะออกแดงแดงใหญ่
งานนี้ยากแล้วล่ะพ่อ
ไปครับไป ดีนะมีบ้านหลังต้องถอยหลังออกใช่ไหมจะจอดล้มๆได้ไหมไปเดี๋ยว
ต้องกลับรถเลยล่ะ ถอยหลังออกไม่ไหวดอกแม่ว่ามันไกลมากไป
จอนี่นะครับแปลงที่จะดูวันนี้ยังโหดใช่
โอ้โห
แปลงที่จะดูวันนี้นะครับ ก็คือแปลงนี้อย่างโหด ทางเข้านี่ทางไปนาครับ แต่ว่าไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเลย แถวนี้จะเป็นที่ไร่นะครับ ไร่อ้อยเนี่ยอ้อยงามมากสูงท่วมหัว ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะแปลงนี้นะครับ ข้างในมีบ้านคนฮะอันนี้มีบ้าน